Youpik Affiliate Plan ในการรับรายได้จาก Youpik มีขั้นตอน สาม ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือดาวน์โหลดแอป Youpik และสมัครสมาชิก หลังจากนั้นในการรับรหัสเราซื้อสินค้า Youpik Choice เมื่อชำระเงินเสร็จท่านก็จะได้รหัสสมาชิกในการแนะนำเพื่อนต่อทันทีเลย และจะมีรายได้หมด สี่ ข้อด้วยกัน ในข้อที่หนึ่งนะครับรายได้จากการขายสินค้า จากที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้า Youpik ผ่านลิงก์นะครับ ถ้าเกิดโหลดแอปขึ้นมาจะกลายเป็นแฟนหรือลูกค้าประจำที่จะสามารถเซฟข้อมูลการจัดส่งสินค้าการชำระเงินได้ เพื่อความสะดวกในครั้งต่อไปที่จะซื้อของ และเมื่อแฟนนะครับซื้อสินค้า Youpik Choice จะอัปเกรดเป็น Youpiker ที่จะสามารถรับรายได้ได้ จากการแนะนำสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นที่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการแนะนำแฟนเข้ามานะครับที่เป็นลูกค้าประจำเราจะได้รับรายได้ทุกการสั่งซื้อของสมาชิกที่สมัครผ่านรหัส และข้อที่สองนะครับรายได้จากการขยายทีม เมื่อเราแนะนำเพื่อนเข้ามาและเพื่อนเนี่ยสั่งซื้อสินค้า Youpik Choice คิดตัวอย่างนะครับจากสินค้า Youpik Choice ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะได้ค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาท และเพื่อนของเราไปแนะนำเพื่อนต่อนะครับเป็น Youpiker ซื้อสินค้า Youpik Choice เขาจะได้ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง ตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับก็คือใครแนะนำที่เป็นลูกศรสีแดงครับคือแนะนำตรงเขาก็จะได้ไป แต่เราสามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ ถ้าเราแนะนำคนที่สองนะครับเราก็ได้ สองร้อยห้าสิบ บาทด้วย ตรงนี้สามารถแนะนำได้ ไม่จำกัดจำนวนคน และเมื่อเราแนะนำครบ ยี่สิบ คนนะครับ เราจะไม่ได้ ห้าพัน บาท พร้อมกับเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็น Super Youpiker ทันทีเลย ความแตกต่างของ Super Youpiker ก็คือค่าคอมมิชชั่นในการแนะนำเพื่อน Youpiker ใหม่เข้ามานะครับ จะเพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย บาท มากถึง สอง เท่าเลย และไม่หมดแค่นั้น เมื่อ Youpiker ในทีมของท่านแนะนำ Youpiker ใหม่เข้ามา ท่านจะได้ สองร้อยห้าสิบ บาท จากการแนะนำต่อของทีม Youpiker ด้วย แต่ถ้าเกิดคนไหนในทีมเป็น Super Youpiker เหมือนกัน คือตำแหน่งเท่ากันจะได้ในส่วนของข้อบริหารทีมข้อถัดไปแทน รายได้ในข้อนี้เรียกได้ว่าได้ไม่จำกัดจำนวนชั้นลึก และจะมีกี่ทีมก็ได้ รวมทุกคนเลยในสายงานของเราที่ Youpiker ของเราแนะนำเข้ามานะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน และเมื่อเรามีสมาชิกในทีมครบ ห้าร้อย คน โดยนับทั้งทีมเลยไม่ว่าจะแนะนำเอง หรือสมาชิกในทีมของเราแนะนำต่อเข้ามา เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Ultimate Youpiker นะครับ ก็คือ Level สาม สูงสุด ในข้อ Level สาม เราจะได้ค่าแนะนำตรง Youpiker ใหม่ที่ หกร้อย บาท และถ้าเกิด Youpiker ของเรา มีการแนะนำ Youpiker ใหม่เข้ามา เราจะได้เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิด Super ของเราแนะนำ Youpiker เข้ามา เราจะได้ ร้อย บาท และถ้าเกิด Ultimate ของเราแนะนำ Youpiker เข้ามานะครับ เราจะได้ได้ข้อที่สามครับ จากรายได้การบริหารทีม โดยมีเงื่อนไขก็คือ เราต้องมี Youpiker ที่ตำแหน่งเดียวกันติดตัว หนึ่ง สาย และมี Youpiker สมาชิกใหม่ของทีมนั้นนะครับ มากกว่า ห้า คนของ Ultimate จาก ห้าร้อย คนนะครับ ขอแค่มี ห้าสิบ คนเนี่ยเข้ามาสมัครใหม่ในองค์กรของ Ultimate นะครับ ไม่ว่าใครจะชวนมาก็นับเหมือนกัน ในข้อบริหารทีมทุก Youpiker ใหม่ในทีมของ Super เราจะได้ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนี้ไม่ว่าสินค้าจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ ห้าสิบ บาทเสมอ รวมถึงในทีมของ Ultimate ด้วย การสร้างทีม Ultimate นะครับ จะคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าในหนึ่งทีม Ultimate มีสมาชิกอย่างน้อย ห้าร้อย คน ใน ห้าร้อย คนไม่ว่าใครก็ตามแนะนำคนต่อ สมมุติแนะนำแค่คนละคนท่านจะได้ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคน คูณ ห้าร้อย เลยก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท แค่ทุกคนแนะนำแค่คนละคนในหนึ่งเดือนเท่านั้นเองครับ นี่ก็คือเป็นความคุ้มค่าในการสร้างทีมที่ขยายเติบโตต่อได้ต่อเนื่อง และข้อที่สี่นะครับรายได้จากยอดขายสินค้า เมื่อเราแนะนำสินค้าให้กับสมาชิกในข้อที่หนึ่งเราจะได้ สิบถึงส สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่หมดแค่นั้นสำหรับตำแหน่ง Super Youpiker เมื่อสมาชิกในทีมของเราที่เป็น Youpiker แนะนำสินค้าได้ และได้รับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ข้อที่หนึ่งของ Youpiker ทั้งทีมนะครับ จะถูกคิดเป็นโบนัสเพิ่มพิเศษให้สำหรับ Super Youpiker ด้วย ถ้าเกิดเรามีทีมของ Super Youpiker ที่ตำแหน่งชนกันนะครับ ที่มียอดขายเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดด้วยเช่นกันครับ และ Ultimate Youpiker นะครับ เมื่อเรามีสมาชิก Youpiker นะครับ ที่มีรายได้ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโบนัสพิเศษที่คิดเพิ่มให้เรานะครับ ในฝั่งของทีม Super Youpiker นะครับ เราจะได้ในข้อนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของข้อหนึ่งของ Youpiker ทั้งทีม และเมื่อเรามีทีม Ultimate ที่ตำแหน่งเท่ากับเรา เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสินค้าปกติของทั้งทีมเลย สินค้าที่ไม่ใช่ Youpik Choice เพราะว่า Youpik Choice ทุกท่านสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียว แต่หลังจากนั้นทุกท่านสามารถซื้อสินค้าราคาพิเศษใน Youpik และได้เงินคืน ทุกการสั่งซื้อทุกยอดสั่งซื้อ โดยยอดขายทั้งหมดที่รวมเข้ามาเนี่ยก็จะคิดรายได้ให้กับท่านถ้าท่านแนะนำเอง แต่ถ้าเกิดทีมของท่านนะครับ มีการแนะนำสินค้าและเขาได้รายได้ ท่านก็จะได้รายได้ด้วย ถ้าเป็น Super Youpiker ท่านจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมทั้งหมดของทีมของท่าน ทุกรหัสทุกคนเลย แต่ถ้าท่านเป็น Ultimate Youpiker ท่านจะได้รายได้คิดจากรายได้รวมของทั้งทีมของท่าน และนอกจากนี้นะครับยังได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของทั้งทีมที่ตำแหน่งเทียบเท่ากันกับเราด้วย เรียกได้ว่าช่วยเพื่อนให้มีรายได้ ช่วยทีมช่วยสมาชิกให้มีรายได้ ยิ่งช่วยคนได้มาก รายได้เราก็ยิ่งมากตามครับ เพราะรายได้ของ Youpik นะครับ คิดจากการที่สมาชิกในทีมมีรายได้ เราถึงจะมีรายได้มาก เป็นการช่วยกันและแบ่งปันรายได้รวมพลังกันนะครับ ให้เกิดทีมที่แข็งแรงและทุกคนได้รายได้ร่วมกัน เชิญชวนทุกคนมาสร้างรายได้ร่วมกันกับ Youpik นะครับ สวัสดีครับ